เอาละครับทุกคนยินดีก็ต้อนรับเข้าสู่ดีเลยครับ Grow a Garden นะครับอยู่กับผมกันเช่นเคยนะ วันนี้เราก็อยู่นี่เลยนะครับฟาร์มของผมนั่นเองครับยินดีก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องแบตเตอรี่ด้วยแล้วกันนะโอเคโอ้โห นี่คือมะเขือเทศพร้อมเก็บแล้วนะเราเก็บไปขายเลยนะมันโอ้โหจากที่เรารอมานานนะมะเขือเทศพร้อมขายละ เอาสตรอเบอรี่ไปก่อนด้วยแล้วกันเนี่ยอ่ะเก็บสตรอเบอรี่ไปด้วยฮะโอ้โหโอ้โหผลทองไม่ออกมาบ้างหรือไงเนี่ย โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปขายก่อนแล้วกันไปที่ sell กันเลย มาดูกันครับพวกเขา ผลที่ให้ผมนี่จะได้เท่าไหร่ อ๋อเราค้างนี้โอ้600กว่าก็ใช้ได้นะ มาฮะเดี๋ยวเรากลับไปที่ garden นะโอเคไปใช่ปะเอ๊ะอันนี้อ๋อสตรอเบอรี่แล้วจากนั้นเราก็ไปปลูกแครอทเลยนะนี่แหละเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาทำอยู่2อย่างนั่นก็คือเราจะมาปลูกนะครับทิวลิปครับหรือว่าดอกกุหลาบสีส้มนั่นเองแล้วก็นี่ก็คือ ผลบลูเบอรี่ครับเราจะรู้ว่าผลบลูเบอรี่ที่เราจะไปขายดีได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับแต่แจ๋วมากเลยนะเป็นลูกเล็กที่แบบโอ้โหต้องใช้แล้วแหละเนี่ยเห็นไหมนั่นแหละไปดูฮะชึบ นี่ยอดเงินขึ้นมาแล้วโอเคหลังจากที่ยอดเงินขึ้นมาเนี่ยผมมีอยู่นี่อยู่ในมือนะครับก็คือนี่เลยครับเมล็ดพันธุ์ทิวลิปครับหรือว่ากุหลาบสีส้มนั่นเองไปพร้อมแล้วไปปลูกกันเลยฮะจริงๆแล้วกุหลาบนี่ต้องปลูกไว้หน้าสวนนะเพราะว่ามันจะที่อะไรเดี๋ยวขอลองหน่อยแล้วกันเนี่ยครับโอ้โห โอ้โหพร้อมแล้วครับโอ้โห สวยงามแล้วถ้าเราเด็ดล่ะคือ1เมล็ดก็คือ1ดอกเลยนะอะไรประมาณนี้ครับดูสิครับสวยไหมฮะนี่ทุกคนอยากได้ไหมอ่ะเฮ้ยนี่สวยนะโอ้โหดูทิวลิปของเราก็คือ600กรัมนะครับมาดูกันนะว่า600กรัมเนี้ย เป็นเงินเท่าไหร่ครับ โอ้โหขออีกที 1,000 ครับผม โอ้100กรัม 1,000 จัดไปครับผมนี่โอเคครับตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่ 3,000 ไม่ใช่ถูกแล้ว 3,976 นะฮะโอเคมาคุยกับคนนี้ฮะ นี่คือของมีโอ้จะ reset แล้วเหรออ๋อ ระดับ rare ครับระดับ rare อยู่ที่9 8โอเคครับเดี๋ยวเรามารอชึม restock เอ้า restock ทำไมไม่มา corn ไม่มาครับแต่นี้มาอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดก่อนอู1,000นะฮะโอเคเราก็ได้ดอกไปแล้วเอ้ยไม่มี pumpkin ด้วยเนี่ยเดี๋ยวเราซื้อก่อนเลยแล้วกันนะ pumpkin แบบโอ้โหความที่ 3,000 เลยเหรอ ปั๊มทิวลิปตรงนี้เราไปซื้ออันนี้เดียวยังไง ปั๊มทิวลิปครับผม โตเร็วๆนะทิวลิปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผลทองครับผม ผมเจอบลูเบอรี่ที่สีทองเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะผมเอาทิวลิปไปแล้วกันโอเคมาขายทิวลิปครับผมนี่ทิวลิปครับ นี่ได้มาครับ 3,700 นะครับ 3,700 แล้วก็ทานไหม watermelon หมด pumpkin นะครับโอ้โหฟักทอง 3,000 ครับจัดไปครับ legendary เลยเหรอระดับครับจัดไปครับมาแล้วไปกลับไปที่สวนเอาละน่าจะเป็นแตงไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> โอเคก็ขอวางไว้ตรงนี้แล้วกัน มาดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเราปลูกแค่นี้ก่อนแล้วกันเราที่เหลือเก็บไว้อะรอการเติบโตครับผมเอาล่ะยังไงเดี๋ยวเรามารอการเติบโตนะครับเรากลับมาเจอกันอีกครั้งครับและแล้วมันก็คือดอกไม้นั่นเองนะครับก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะฮะก่อนอื่นเลยขออนุญาตไปเก็บเกี่ยวผลผลิตไปขายก่อนแล้วกันวูบ มาแล้วครับ 1,500 ครับโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบคุณที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดติดตามคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปลาไปก่อนครับสวัสดีครับ